การเตรียมกายมันก็สำคัญ ในการนั่งสมาธิภาวนา เตรียมกายให้ดีมันก็ดีนะ เตรียมให้ดี มันไม่วิตก มันก็ไม่กังวล ถ้าเราเตรียมกายดีแล้ว ถ้าเตรียมไม่ดีมันกังวลกับกายอยู่นั่นแหละ มันก็อยากขยุกขยิกอยู่นั่นแหละ ถ้าเราเตรียมดีแล้วมันก็นิ่ง เตรียมกายให้ดี เตรียมจิตให้ดี เตรียมพื้นที่ให้มันพร้อม เหมือนเราจะทำงานนั่นแหละ ทำงานก็เตรียมพื้นที่มันพร้อม อันนี้ก็เตรียมกายให้พร้อมทำงานทางจิต เราจะทำงานทางจิต เพราะว่าเรื่องจิตมันเรื่องสำคัญ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของจิต ทำให้คนตกนรกหมกไหม้ก็จิต มันจะมีเอาอะไรไปตกนรกก็ดี ไปขึ้นสวรรค์ก็จิตนี่เลย ไปพรหมโลกก็จิตนี่ ไปพระนิพพานก็จิต จิตจึงเป็นตัวสำคัญที่สุด ร่างกายนี้ไม่มีอะไรเลย ร่างกายมันไม่มีอะไร มันเป็นเพียงธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ อยู่ตามภาษามัน มันก็พัก มันถึงเวลาแก่ก็แก่ ถึงเวลาเจ็บปวดเจ็บปวด ถึงเวลาเจ็บป่วยก็เจ็บป่วย ถึงเวลาตายก็ตาย ตามภาษามัน มันไม่มีอะไรทางร่างกาย จิตเนี่ยมันมีปัญหานะ จิตเป็นเจ้าปัญหาเลยนะ จิต จิตเป็นเจ้าปัญหาเลย ตัวการเลยจิต ตัวยุ่ง ตัวยาก ตัวทุกข์ ตัวการ ก็คือจิต ตัวเจ้าปัญหาก็คือจิตเลย ที่มันทุกข์หรือสุขจริงๆนั่น ก็บอกแล้วร่างกายไม่ได้ต้องการอะไรมาก กินอิ่มนุ่งอุ่นหายใจออกมันพอแล้วร่างกาย มันพอแค่นั้น ที่มันยุ่งเดี๋ยวนี้นะ มันไม่ได้ยุ่งเพราะร่างกายเลย มันยุ่งเพราะจิตนะ กินอิ่มนุ่งอุ่นหายใจออกรอตายก็มีแค่นั้น ถ้าเฉพาะร่างกายนี่นะ ร่างกายนี่มันไม่มีอะไร แต่จิตนี่มีเยอะแยะมากมายเลย ยุ่ง ยุ่งชิบหายด้วย ไม่ใช่ยุ่งธรรมดา เนี่ย จิตนี่ยุ่งชิบหายด้วย ไม่ยุ่งธรรมดาแล้วยุ่งชิบหายด้วยนะ จิตนี่ยุ่งเหลือเกิน แล้วยุ่งไม่จบด้วย ไม่ยอมจบด้วยนะ ตายแล้วมันก็ไม่จบ จิตนี่ มันจบไม่เป็น ไม่มีเบื้องต้น ไม่มีที่สุด การเกิดการตายของจิตนี่ไม่มีเบื้องต้น ไม่มีที่สุดเลยนะ เรียกว่าสังสารวัฏคืออันนี้เอง ว่าสังสารวัฏคืออันนี้แหละ สร้างมโนภาพขึ้นมาหลอกตัวเองนั่นแหละ ว่าสุขว่าทุกข์ คน แล้วก็ว่าเป็นจริงเป็นจังเวลาสุข ก็ว่าเป็นจริงเป็นจังเวลาทุกข์ก็ว่าจริงว่าจัง ทุกข์เหลือเกิน ไม่รู้ทุกข์ยังไงเวลาสุขมันสุขยังไงสุขมันเป็นยังไง ที่จริงนั่นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะความจริงแล้วมันไม่มีอะไรแต่ว่ามันมี ถ้ายึดถือมันอยู่มันก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ายึดถือมันก็ต้องสร้างแต่ความดี นี่แหละ สร้างอารมณ์ที่ดีถ้ายึดถือมัน ถ้าอยากสุขก็ต้องสร้างอารมณ์ที่ดีอยู่ตลอด คิดดีอารมณ์ดีมีความสุขอยู่ตลอด นะถ้าจะยึดถือมันก็ยึดถือให้ ฝ่ายดี นี่แหละ ทำไมก็ไม่ต้องยึดอะไรเลยทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว นั่นถ้ายึดก็ต้องยึดฝ่ายดีไว้ ถ้าอยากมีความสุขก็ต้องแบบนั้นถ้า ไม่งั้นก็ทุกข์ มันว่าเป็นจริงเป็นจังจริงๆนะรักก็ว่าจริงว่าจังโกรธก็ว่าจริงว่าจัง เหมือนเอาอะไรถ่วงไว้ที่อกหมดเลย รักโกรธเกลียดกลัว โกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหโศกเศร้าพิไรรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจเหมือนว่ามีจริงมีจังเหลือเกิน ทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยมันมีพอเรายึดถือเท่านั้นเลยมีเลย พอไปยึดมันเหมือนมีที่จริงมันก็ไม่มีนั่นแหละ ถ้าคนไม่ยึดแล้วมันก็ไม่มีอะไร ก็เฉย คนยึดเอาทำไมทุกข์ล่ะทุกข์จังเลยคนนี้ทำไมทุกข์จังเลย อีกคนหนึ่งไม่ทุกข์ อีกคนหนึ่งทำไมทุกข์จังเลยทุกข์เพราะยึดคนหนึ่งยึดคนหนึ่งไม่ยึด เจอสิ่งเดียวกันพบสิ่งเดียวกัน ลักษณะเดียวกันแบบเดียวกัน แต่ว่าคนหนึ่งทุกข์คนหนึ่งไม่ทุกข์ คนทุกข์เพราะอะไรเพราะยึดถือ คนยึดถือก็ทุกข์คนไม่ยึดถือก็ไม่ทุกข์ ไม่ได้ว่าเป็นจริงเป็นจัง มันเป็นสร้างมโนภาพคือมาหลอกตัวเอง อันพวกนี้แหละที่มัน เรียกว่าขันธ์นะที่มันทุกข์เพราะขันธ์นะเพราะว่านี่แหละ ทุกข์เพราะขันธ์ขันธ์คืออะไรก็คือนี้แหละ เราดูว่าขันธ์มันคืออะไรไม่รู้จักขันธ์นะสิ ขันธ์ก็คืออดีตคือมโนภาพที่เราสร้างขึ้นมาหลอกตัวเอง จิตสร้างมโนภาพขึ้นมาหลอกจิตแล้วก็หลง แล้วก็เป็นจริงเป็นจัง ว่าสุขจริงสุขจังทุกข์จริงทุกข์จัง รักโกรธเกลียดกลัวจริงจังไปหมด สร้างมโนภาพเส้นแสงสีเงาก็ว่าจริงว่าจัง แล้วก็รู้สึกสุขไปจริงๆนะ เนี่ยว่ามันหยาบว่ามันละเอียดเข้าไป สร้างที่เป็นฌานขึ้นมาก็ว่าจริงเป็นจริงเป็นจัง เดี๋ยวสร้างขึ้นมาเราก็สร้างขึ้นมาเพื่อดู เพื่อทำความเข้าใจมัน ยกอารมณ์ขึ้นมาพูดง่ายๆก็ดี อารมณ์อะไรขึ้นมาก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาดูว่ามันเป็นยังไงแต่ทำไมหลงมันจัง มันมีอะไรจริงจังในที่นี้ มันมีอะไรเหลืออยู่ตรงนี้ ยกอารมณ์ขึ้นมาดู ว่ามันมีอะไรในนี้น่ะ ยกปาโมทย์ขึ้นมาดูดิปาโมทย์นี่มันคืออะไร มันมีตัวมีตนจริงๆเหรอปีติมันคืออะไรสุขคืออะไรคือดูเวทนานี่ หรือว่ามโนภาพที่ทำให้เกิดปาโมทย์นี่มันคืออะไร มโนภาพที่เกิดปีตินี่คืออะไรมันเป็นยังไง ดูเข้าไปเห็นตัวมันนะตัวที่ มันเกิดกำลังเกิดขึ้นอยู่ อย่าไปคิดหาสิ่งที่มันไม่เกิดนะมันไม่เป็นวิปัสสนานะแบบนั้น วิปัสสนาคือสิ่งที่มันปรากฏอยู่เฉพาะหน้าที่มันโง่เพราะอดีตแหละที่โง่อยู่เดี๋ยวนี้นะเพราะหลงอารมณ์ในอดีตอนาคตนั่นแหละ หลงไปมโนถึงอดีตอนาคตพุทธ เพราะมันจริงมันจังที่จริงมันไม่มีอะไรถ้าเป็นปัจจุบันจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลย เพ่งเข้าไปดูแล้วมันจะไม่มีอะไรเลย ที่มันมีเพราะมันไม่เป็นปัจจุบัน มันไปอดีตอนาคตหมด มันก็เลยมี ถ้าเป็นปัจจุบันมันจะมีอะไร มันไม่ได้มีอะไรเลยสักอย่าง ก็ดูสิดูมโนภาพที่เป็นปัจจุบันนะมโนอะไรล่ะมันมโนอะไรที่จะมีจริงๆจังๆเอาสิ จับให้มันอยู่สิยึดให้มันได้สิ มันมีไหมล่ะมันไม่มีจริงๆที่ว่าจะมีจริงๆมันไม่มีจริงๆมีแต่ปลอมๆมันไม่มีจริงๆ จริงๆมันไม่มีมีอยู่แต่ปลอมๆมันไม่มีจริงๆมีแต่อยู่แต่ปลอมๆปลอมๆจริงๆมันไม่มี มีแต่ปลอมๆปลอมๆมีอยู่แต่จริงๆมันไม่มี ของปลอมทั้งนั้นเลยที่มันมีนั่นนะมันแวบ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  วูบวูบวาบวาบขึ้นมาเป็นมโนภาพขึ้นมาก็ปลอมๆเป็นความคิดก็ปลอมๆเป็นอยากคิดก็ปลอมๆทั้งนั้นเลยแวบแวบวาบวาบขึ้นมาแล้วก็วูบวาบวาบก็ไหลผ่านไปแล้วก็บสุขบทุกข์ก็ไหลผ่านไปมันไม่มีอะไรจริงๆจังๆว่าสุขก็ปลอมๆมันไม่มีอะไรแวบแวบวาบวาบขึ้นมาเฉยๆว่าทุกข์ก็ปลอมๆทั้งนั้น สักพักมันก็ไหลผ่านไป แล้วก็จบ เพียงแต่เราติดใจมันแล้วก็อยากสร้างขึ้นมาใหม่อยู่นั่นแหละ สร้างสุขขึ้นมาบ้างสร้างทุกข์ขึ้นมา อย่างนั้นแหละตลอดไป สร้างขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นใหม่อยู่ตลอด เพราะเราติดใจว่าเป็นจริงเป็นจัง จะว่าตัณหาตัณหาคือไปพอใจ ในมโนภาพบ้าง พอใจสุขทุกข์ที่เกิดจากมโนภาพนั้นบ้าง ไม่พอใจในมโนภาพบ้าง ไม่พอใจในสุขทุกข์ที่เกิดจากมโนภาพบ้าง นี่แหละตัวสำคัญมันเป็นอย่างนี้นะ ไอ้ตัวสำคัญคือตัวนี้เลย ตัวที่เราหลงนี่ที่ตัวสำคัญ ตัวอื่นไม่ได้สำคัญ ตัวที่เราหลงว่าเป็นจริงเป็นจัง มันก็เลยสำคัญขึ้นมา แต่ฉลาดได้ยากที่สุดนะ ถ้าไงมันจะมีความฉลาดที่ได้ยากที่สุดเลย อย่างอื่นก็นั่นอยู่พอได้อยู่ แต่ว่าความฉลาดได้ยากที่สุดเลย ทำไงจะฉลาดได้ยากจริงๆ ส่วนมากมันไม่ฉลาด ไม่มีปัญญา มันไม่ฉลาด มันก็เลยยาก มันไม่สังเกต ไม่พิจารณา คนสังเกต พิจารณา แต่มันยากแท้ๆ ดีก็ดี ไม่รู้จะทำยังไง ปัญญานี่นะ มันต้องสะสม จริงๆ นะ ปัญญา สะสมไปเรื่อย สร้างจะเป็นนิสัย เป็นอุปนิสัยเลย เอาจะเป็นสันดานนั่นแหละ ปัญญาถึงจะเกิดนะ ถ้ามันเกิดแล้วมันก็เกิดไปเรื่อยในปัญญานี่ คือตัวเข้าใจความจริงของมัน ยากเหลือเกินที่ใครจะเข้าใจ มันถึงหลงอารมณ์อยู่นี่แหละคน หลงอารมณ์ หลงรูป หลงเสียง หลงกลิ่น หลงรส หลงเย็นร้อนอ่อนแข็ง หลงมโนภาพ ซึ่งมันเกิดขึ้นชั่วคราว สิ่งเหล่านี้เนี่ย แวบๆ มามันก็ไป เราก็หลงอันนี้แหละ หลงรูปบ้าง หลงเสียงบ้าง ว่าสุขว่าทุกข์ ตามภาษามัน นี่แหละ หลงกลิ่น หลงรส หลงเย็นร้อนอ่อนแข็ง หลงมโนภาพนี่บ้าง เลยว่าสุขบ้าง ว่าทุกข์บ้าง เมื่อรูปเกิดก็ว่าสุขว่าทุกข์ตามมา หลงรูปกับหลงเวทนาน่ะดี ที่หลงอยู่นี่นะ รูปเกิด แล้วก็เวทนาเกิด รูปเกิด แล้วก็เวทนาเกิด หลงรูป แล้วก็หลงเวทนาด้วย ที่มันหลงรูปเพราะหลงเวทนา ถ้าไม่หลงเวทนาไม่หลงหรอกรูป รูปทำให้เกิดเวทนา รูป เสียง กลิ่น รส เย็นร้อนแข็ง และมโนภาพทำให้เกิดเวทนา ถ้าหลงเวทนาก็มาหลงรูป รูปใดที่เราหลงว่าดี เราก็อยากเห็นรูปนั้นอีก เพราะเป็นยังไง มันรู้สึกมีความสุข รูปใดที่รู้สึกไม่ดีก็ไม่อยากเห็นอีก แต่ก็ยังพยายามนึกถึงมันอยู่นั่นแหละนะ ทั้งที่ไม่อยากเห็นนะ แต่ก็นึกถึงมัน แล้วมันก็ทุกข์ขึ้นมาอีก นี่มันโง่ซ้ำซ้อนนะ ทั้งที่เนี่ย ไอ้ทุกข์นี่เนี่ย ทุกข์แค่ไม่นึกถึงมัน ก็จบแล้ว รูปใดที่เราไม่ชอบ เสียงที่เราไม่ชอบ กลิ่นที่เราไม่ชอบ รสที่เราไม่ชอบ เย็นร้อนแข็งที่เราไม่ชอบ แล้วเราทำไมถึงมโนถึงมัน มโนมาอีกมันก็ทุกข์อีกละสิ ถ้าไม่มโนถึงมัน มันก็ไม่ทุกข์แค่นี้เอง เราพออยากมโนถึงมันเหลือเกิน เสียดายอาลัยอาวรณ์เหลือเกิน นี่แหละมันทุกข์ซ้ำซ้อนนะคนก็ทุกข์อีก ทั้งที่รู้ว่าทุกข์ก็อย่าคิดถึงมัน สุขก็อย่าคิดถึงมัน อย่ามโนถึงมันอีก เพราะอะไร เพราะเสียดาย อาลัยอาวรณ์มันนั่นแหละ ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วก็เสียดาย เหมือนว่าเสียดาย ที่จริงว่าไม่เสียดาย แต่ว่าเสียดายมันอยู่นั้น ทั้งสุขทั้งทุกข์ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ ก็เสื่อมสลายแล้วก็ดับ สิ่งเหล่านี้ ไม่ว่ามโนภาพก็ตาม สุขทุกข์ที่เกิดจากมโนภาพก็ตาม มันก็เกิดแล้วก็เสื่อมสลายแล้วก็ดับ มันจะเอาอะไรกับมัน มันเอาอะไรกับมันไม่ได้จริงๆ นั่นแหละ เราพอจะเอา เพราะเราไปดูมัน จึงให้เพ่งดูมันเลยเด้อ จะว่ากาย เวทนา จิต ธรรม ที่ว่าให้ปฏิบัติวิปัสสนา เมื่อวิปัสสนาก็เห็นกาย เห็นเวทนา เห็นจิต เห็นธรรม สติปัฏฐานสี่นั่นแหละคือวิปัสสนา สติที่ไปในกาย สติที่เป็นไปในเวทนา สติที่ไปในจิต เป็นไปในธรรมนั่นเอง ในที่นี้หมายความให้ไปจ้องดูมัน เนี่ยมันถึงจะเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น จ้องดูกาย จ้องดูเวทนา จ้องดูจิต จ้องดูธรรม ไปเห็น ไปดูมัน มันคืออะไรอดีต คำว่าวิปัสสนาแปลว่าไปจะเห็นแจ้ง วิเศษแจ้งต่าง ปัสสนาแปลว่าเห็น เห็นแจ้ง เห็นต่าง เห็นวิเศษ คือให้เห็นนั่นแหละ ให้เห็นมันแค่นั้นเอง เข้าไปดูมัน ไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรนะ แต่เรามาใช้ให้พิจารณามันเสียหมด ที่จริงให้ไปดูมัน แล้วมันจะเห็นความเป็นไปของมัน ไปดูกายก็เห็นความเป็นไปของกาย เมื่อดูลมหายใจเข้าออก ก็จะเห็นว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี่นะ หายใจเข้า แล้วหายใจออก ก็จะเห็นมันว่ามันหายใจเข้าเอง มันหายใจออกเอง ตามธรรมชาติ หายใจเข้าแล้วก็ดับ หายใจออกแล้วก็ดับ จะเห็นมันเกิดมันดับ เห็นลมหายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับ เห็นลมหายใจออกเกิดแล้วก็ดับ มันจะเห็นถ้าดูมันนะ ถ้าดูแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เข้าไปแค่ดูลม ให้ดูลม แต่ว่ามันจะเห็นลม ความเป็นไปของลม ความเปลี่ยนแปลงและเป็นไปของลม ให้ดูลม แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นไปของลม ลมหายใจเข้า หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก เพียงแค่ไปดูลมจะเห็นลมความเป็นไปของลม อย่างนั้นละสิ ไปดูเวทนาจะเห็นความเป็นไปของเวทนา ไม่ว่าเวทนาทางกายเวทนาทางจิต เมื่อเข้าไปดูลมก็เห็น ดูอะไรก็ตามมันจะเห็นสิ่งที่เราจะเห็นตามมาคือเห็นมันเกิดมันเสื่อมมันสลายมันดับตามธรรมชาติมันนั้น ที่จะเห็นตามมาดูทุกสิ่งเพราะทุกสรรพสิ่งมันเป็นอย่างนี้ แต่เรามองไม่เห็นเพราะเราไม่เคยเข้าไปดูมัน เราก็นึกว่าอยู่ยงคงกระพัน ถาวร ยั่งยืนถาวร คงที่ ไม่เสื่อมไม่สลายไม่หายไปไหนนึกว่าเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่เคยไปดูมันเลย แต่ว่าให้เข้าไปดูมันเมื่อดูมันจะเห็นมันว่ามันไม่ได้อยู่ยงคงกระพันอะไรเลยไม่อยู่ยงคงที่อะไรเลยมันก็เสื่อมสลายตลอด ดับไปอยู่ตลอดเกิดแล้วก็เสื่อมสลายแล้วก็ดับตามธรรมชาติจะเห็นมันเป็นของธรรมชาติด้วย เพราะใครบังคับมันก็ไม่ได้ที่จริงเราทำอะไรมันไม่ได้เลยก็บอกแล้วร่างกายนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลย เวลาเกิดเขาก็เกิดเองแก่ก็แก่เองเจ็บปวดเจ็บป่วยเองตายเองแล้วเราจะทำอะไรมันได้ล่ะ คือเราทำอะไรไม่ได้เลยเขาทำหน้าที่ของเขาหมดแล้วก็มึงทำหมดแล้วจะให้กูทำอะไร เกิดมึงก็เกิดเองแล้วกูจะไปเกิดแทนมึงได้ไงเวลาแก่มึงก็แก่เองแล้วกูจะแก่แทนมึงได้เหรอ เวลาเจ็บปวดมึงก็เจ็บปวดเองแล้วกูจะเจ็บปวดแทนมึงได้ไง เวลาเจ็บป่วยมึงก็เจ็บป่วยเองอะกูจะทำไงล่ะก็ช่วยไม่ได้จะทำไงได้ เวลาตายมึงก็ตายเองอะทำไงให้กูทำอะไร จะให้กูทำอะไร ก็ว่ากันเลย จะให้กูทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้เลยอยากทำก็ทำไม่ได้ มันจะทำอะไรได้ล่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้ขอร้องให้ทำด้วยนะมึงช่วยกูหน่อยเถอะเขาก็ไม่ได้ขอร้อง จะว่ากัน ขอร้องให้ช่วยก็ไม่มี ซึ่งเขาก็เป็นเองของเขาอยู่แล้วอย่างนั้นตามธรรมชาติของเขา แล้วเราจะทำยังไงก็เขาไม่ได้ให้ เรามีหน้าที่ไปทำอะไรกับเขา เขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่อย่างนั้น เราไม่ต้องทำอะไรเลย ถึงจะทำเขาก็ไม่ให้ทำ นี่เลยความจริงเนอะเมื่อเข้าไปดูแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้ให้ช่องว่างว่าให้เราทำนั้นทำนี้ให้มันนี่ เนี่ยเวลาแก่มันก็แก่เองเราไม่จำเป็นต้องไปเร่งให้มันแก่ถึงจะ หยุดความแก่ไว้มันก็หยุดไม่ได้ เกิดมันก็เกิดเองอยู่แล้วแก่ก็แก่เองแก่ตั้งแต่เกิด เกิดปุ๊บก็แก่ปั๊บยังไม่เกิดมันแก่แล้วแก่อยู่ในท้องท้องแก่ท้องแก่คือเด็กมันโตขึ้น มันแก่ขึ้น ออกมาแล้วก็แก่ไปเรื่อย แก่ไม่จบไม่สิ้น แก่ขึ้นแล้วมันก็แก่ลง ทีแรกแก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้น ต่อมาแก่ลงแก่ลงแก่ลงหมดเซลล์ต่างๆมันตายมากกว่าเกิดก็แก่ลงแก่ลงจบเลย มันถูกทำลายมากเข้าก็เหี่ยวแห้ง ตาย เพราะทุกสรรพสิ่งเป็นอยู่อย่างนี้ ใครทำให้มันเป็นอย่างนี้ไม่มีใครทำเพราะนั้นไม่ต้องไปขอร้องใครว่าไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บปวดไม่ให้เจ็บป่วยหรือไม่ให้ตาย อย่าไปอ้อนวอนบวงสรวงบูชาขอร้องใคร เพราะมันเป็นของธรรมชาติ ใครก็ช่วยไม่ได้ แต่คนไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย ก็เลยไปอ้อนวอนบวงสรวงบูชาเทวดาพญานาคผีสางนางไม้ผีวาพญานาคอินทร์พรหมยมยักษ์ช่วยหน่อยเถอะซึ่งเขาก็ช่วยไม่ได้ไม่รู้จะช่วยยังไง อะไรที่มันพึ่งได้มันขอพึ่งหมดนั่นแหละ พ่อมดหมอผีขอพึ่งหมด ขอให้พึ่งได้ แต่มันพึ่งได้ไหมล่ะบัด ซึ่งมันก็พึ่งไม่ได้ เพราะเขาเป็นธรรมชาติเขาอย่างนั้น ขอพึ่งใครก็พึ่งไม่ได้ เนี่ยขอพึ่งผีผีก็ไม่สู้ นั่นแหละ โอ้ยผีช่วยหน่อยเถอะ ผีโอ้ยช่วยไม่ได้เลยจะทำไงล่ะแต่กูก็ยังตายผีว่า <laughs> เนี่ยไปพึ่ง ผีสางนางไม้ช่วยหน่อยเถอะไว้นางไม้ก็กูก็ตาย ผีตายเป็นสางอันนี้ก็ว่า ผีสางสางมันก็ตายนางไม้ก็ตายคือกัน เทวดาพญานาคกูก็ตายถึงมาเกิดที่เทวดาก็ตายแล้ว นี่จะตายจากเทวดานี่อีกอยู่ นี่กูจะช่วยมึงยังไงนี่นะ แล้วจะใครจะช่วยเนี่ยตัวเองเอาไม่รอดอยู่ทุกคนนะ ผีก็เอาตัวไม่รอดตายแล้วถึงเป็นผีนะ สางเอาตัวไม่รอดตายแล้วจากผีเป็นสางเขาว่าอย่างนั้นนะ นางไม้ก็คือแล้วมาตายอย่างนั้นเลยเนี่ย ไม่ตายจะได้เป็นนางไม้หรือแม้เป็นนางไม้ก็จะตายอยู่ใครจะเอาตัวรอดหรือเทวดาพญานาคผู้นั้น มันก็ตายไปหมดนั่นจะทำยังไงล่ะแก่เจ็บปวดเจ็บป่วยและตายเท่ากัน เดี๋ยวจะทำไงสัก ให้ใครช่วย ให้พระอินทร์ช่วยพระอินทร์โอ้ยกูก็ตายถึงได้เป็นพระอินทร์เดี๋ยวกูจะหมดอายุกูก็ตายจากพระอินทร์อีก พระพรหมมาช่วยหน่อยเถอะพระพรหมโอ้ยกูอายุยืนก็จริงเลยกูก็ตายแหละจะทำไงได้ล่ะ ไปให้ใครช่วยไป มันให้ใครช่วยไม่ได้เลย หมดทั้งโลกอันนี้นะเนี่ยภายนอกยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนธรรมดานี่นะ ให้เศรษฐีมหาเศรษฐีเขาก็อยากมีอายุยืนโอ้ยช่วยหน่อยเถอะมหาเศรษฐีโอ้ยกูก็ตายคือกับมึงกูจะช่วยมึงได้ยังไงกูก็อยากยืนอยู่แต่ว่ากูมีเงินก็ซื้อไม่ได้ความตายนี่นะ ไปหาพระราชามหากษัตริย์พระเจ้าจักรพรรดิช่วยหน่อยเถอะถ้างั้นนะท่านมีอำนาจเหลือเกิน กูก็ตายคือกันกูก็ไม่อยากตายหายามากินอยู่มันไม่ถอยสุดท้ายก็ตาย พยายามอยู่กูก็พยายามจะไม่ตายแต่มันก็ตายคือเกือบเอ้าแล้วจะพึ่งใคร หมดที่พึ่งแล้วในโลกนี้นะก็ไปหาเอาผีสางนางไม้เทวดาพญานาคอินทร์พรหมคือว่านั่นแหละ แล้วเขาจะช่วยได้เหรือใครจะช่วยได้ เนี่ยพระเจ้าองค์ไหนจะช่วยได้ ก็โผล่หน้ามาสิ มันไม่มีใครโผล่หน้ามาช่วยหรอก เพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องเป็นอย่างนั้นแม้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าไปบอกว่าโอ้ช่วยหน่อยเถอะพระพุทธเจ้าข้า ก็ถึงประกอบตืมกูก็บอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอกูสอนมึงไว้ด้วยซ้ำไปไว้ท่องไว้ ว่าเราต้องแก่เป็นธรรมดาเจ็บปวดเจ็บป่วยเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดา ทำไมมึงไม่ท่องทำไมมึงไม่จำมึงจะเอาอะไรอีก นี่แหละคือความโง่ของคนนะมันก็โง่อยู่นั่นแหละโง่แล้วก็โง่อีกไม่ยอมลืมหูลืมตานะคนนี้นะ ไม่รู้จะทำยังไงความโง่ดีเดียว หลวงตาละสมเพชในความโง่คนนี่มันก็โง่เหลือเกิน สมเพช มันโง่ไม่รู้จะทำยังไง สมเพชนะ คนนี้มันโง่เหลือเกินนะ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันมาติดเหลือเกิน โง่ตั้งแต่ต้นจนจบมันโง่อยู่ทั้งโลกอันนี้มันเป็นอย่างนี้เลยไม่รู้จะว่าไง แม้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็พยายามจะดึงมันก็ดึงไปไม่ได้ มันก็ยังอยากโง่อยู่ในโลกอันนี้จะทำไง ดึงมันก็ไปเอิดมามาพี่มาพี่ เนี่ย ตาก็เรียกหมามาไปหากินขี้ไก่อยู่ว่าอีแหลมอีแหลม พี่กูจะว่าอาหารให้กิน มึงหันมันหิวไปเป็นลูกอ่อนมาพี่มันสิมากินขี้ไก่เฉย <laughs> ก็เรื่องเลย จะว่าไงล่ะ มันกันในนั่นแหละคนคือกันนั่นแหละพี่พี่พี่บาเรียกมันจะเอาเลยทางเรา มันไปเอาทางมันพูด ทางใครทางมัน ก็จะว่าไงดี พระพุทธเจ้าก็เรียกอยู่ พี่เด้อ พี่เด้อ ทางมรรค ทางผล ทางพระนิพพาน ทางสวรรค์ ทางสวรรค์ ทางพรหมโลก ทางมรรค ทางผล ทางพระนิพพาน มาทางนี้เด้อ มาทางนี้เด้อ สิพาไป ให้มันหลุด ให้มันพ้น ให้มันมาทุกข์ไว้ ให้มันไม่ต้องมาร้องห่มร้องไห้ เสียน้ำหูน้ำตา เสียเลือดเสียเนื้ออยู่ในโลกอันนี้อีก ไปให้มันวิดเสีย พระพุทธเจ้าก็ดี บ้า กูจะพาสูไป ใครจะไปกูบ้าง ไม่มีใครไป ไปอยู่นิดนิดเดียว ไม่มีใครไป เนี่ย เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครไป จะสุขสันต์หรรษาอะไรในโลกอันนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าก็ว่า มันไฟมันเผาหัวอยู่ ความทุกข์นั่นแหละ กิเลสนั่นเผาหัวอยู่นะ ราคะโทสะนะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง เผาหัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มันทุกข์อยู่ น้ำตานั้นพร้อมที่มันจะไหลทุกเวลา ไม่รู้จะไหลออกมาเมื่อไหร่ มันจะสนุกสนานเฮฮาอะไรไปอีก พระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ มา จะพาไปให้พ้นกองไฟที่ดับไฟที่ไหม้หัว เหมือนไฟไหม้ศีรษะอยู่ พระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้นะ คือไฟไหม้หัวอยู่นี่ในคน ในโลกอะดิ โดนไฟไหม้หัวอยู่ตลอด คนในโลก จะทำเป็นเล่น ไฟมันไหม้หัวตลอด จนพระพุทธเจ้าบอกว่า ไปเถอะ ไปเถอะ อย่าอยู่เลย เรียกร้องเหลือเกิน ประกาศเหลือเกิน เรียกร้องเหลือเกิน ด้วยความเมตตา มหากรุณาธิคุณ สอนจนวินาทีสุดท้าย คิดดูสิ สอนคนก็ดีนะ เพราะอะไร เพราะเมตตา เดินเท้าไปนะ พุทธเจ้าไปโปรดคน สมัยก่อน ไม่ได้นั่งรถนั่งเรือ นั่งล้อนั่งเกวียนอะไรได้ เนี่ย เดินไปโปรดบ้านนั้น ไปโปรดบ้านนี้ ไปเทศน์ให้เขาฟัง ยากลำบากแค่ไหน ก็เพราะเมตตาเขา อยากให้เขารู้ อยากให้เข้าใจธรรม ถึงตัวเองจะยากลำบากแค่ไหนก็ไม่เป็นไรหรอก ขอให้เขาบรรลุธรรม ขอให้เข้าใจธรรม ขอให้เขาได้หมดทุกข์ นี่แหละ เพราะความเมตตานั่นแหละ มันอธิษฐานไว้แล้วว่าจะช่วยคน คาธรรมอธิษฐานนั่นแหละ มาค้ำหัวใจไว้อยู่ ว่าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า คิดว่าจะขนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เข้าสู่พระนิพพาน ว่าอย่างนี้เนี่ย ก็เลยได้คาคำอธิษฐานเลย พอสำเร็จเลยมันก็ไป มันคาอยู่ในหัวใจ เดี๋ยวว่าแล้วว่าจะพาคนเข้าไป ไปพาเข้าไปเหรอ เวลานั้นจริงๆ ตรัสรู้แล้วจริงๆ ไม่พาเข้าไปด้วยเหรอ เพิ่นว่า เวลาตรัสรู้แล้วจริงๆ มันพะท้อพระทัยบาดนี โอ้ ธรรมะนี่ยากเหลือเกิน เนี่ย มันยากเหลือเกิน ที่จะนำคนผู้ประกอบด้วยกิเลสตัณหา มันเต็มหัวใจอยู่นี่นะ ฝ่าออกมานะ เพราะมันไม่ยอมไปด้วย มันสำคัญคือเขาไม่ยอมไปกับเราด้วย เขาจะไปทางเขา ข้อสำคัญเป็นอย่างนี้ เขาไม่ไปกับเรา เขาจะไปทางเขา มันก็เลยยาก นี่ว่ายากเหลือเกินที่จะสอนคน พระพุทธเจ้าว่า เนี่ย คนที่พร้อมที่จะรับคำสอนน่ะ มันไม่มี คนมันมีเยอะแยะมากมาย แต่มันพร้อมที่คนที่พร้อมจะรับคำสอนเอาไปปฏิบัติตาม มันไม่มี นั่นแหละ เนี่ย มีแต่คนเอากิเลสแบบ เนี่ย แบกไว้บนศีรษะ เทิดทูนบูชากิเลส แล้วก็เดินตามหลังมันไป คนที่จะเดินตรงกันข้ามไปกับมัน สู้กับมัน หนีจากมันให้ได้ มันไม่มี มีแต่ไหลตามกิเลสหมด